ทุกสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่รถ EV ใครที่กำลังจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังกังวลเรื่องแบตเตอรี่อยู่เนี่ยต้องดูคลิปนี้ค่ะ เวลาที่เราจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสักคันเนี่ยเราก็มักจะไปหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะหรือดูตามคลิปต่างๆ หลาย ๆ ครั้งข้อมูลที่เราได้มามันก็จะดูเป็นเทคนิคซะหน่อยเป็นตัวเลขซะเยอะใช่ไหมคลิปนี้ค่ะจะเลยไปรวบรวมคำถามแล้วก็คำตอบเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่มาให้แล้ว ที่สำคัญคือเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ แน่นอน เพราะจ๋าเชื่อว่าเวลาที่เราสนใจเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าหรือตัดสินใจจะซื้อเนี่ยเราก็จะดูเรื่องแบตเตอรี่เป็นสำคัญใช่ไหมคะอาจจะมีคำถามว่าการใช้งานมันจะเป็นยังไงต้องบำรุงรักษาแตกต่างไปจากรถน้ำมันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไล่ไปทีละข้อเลยค่ะ มาเริ่มที่เรื่องพื้นฐานกันก่อนนะคะ ก็จะมีคำถามว่าระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันจะไปตรงตามที่เขาบอกไว้ไหมจริง ๆ แล้วระยะทางที่รถจะวิ่งได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของแบตนะคะ ความจุของแบตเขาก็จะบอกไปว่ากิโลวัตต์อาวหรือว่า หนึ่ง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงใช่ไหมถ้าขนาดของแบตมันใหญ่จุเยอะเนี่ยก็จะทำให้ระยะทางที่วิ่งได้เยอะ ซึ่งตัวเลขที่เขาระบุไว้ตอนขายเนี่ยก็จะมาจากการเอารถรุ่นนั้นๆเนี่ยไปลองทดสอบขับดูนะคะ ในสถานการณ์จำลองต่างๆ แล้วก็ดูว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะขับได้ที่ระยะทางเท่าไหร่ค่ะแต่นอกจากเรื่องของความจุแบตแล้วเนี่ยก็จะไปขึ้นอยู่กับเรื่องของรถด้วยว่ารถเราน้ำหนักเท่าไหร่เราจุคนเต็มคันไหมเวลาที่เราขับจริงๆ รวมไปถึงการออกแบบของรถอีกขนาดยาง เพราะฉะนั้นระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกับระยะทางที่เขียนไว้ตอนขายค่ะ แล้วถ้าแบตใหญ่ขึ้นแปลว่าชาร์จนานขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ใช่นะคะ ถ้าเรารถยนต์สองคันที่คันนึงเนี่ยแบตจุเยอะกว่าอีกคันนึงแบตเล็กกว่าไปชาร์จที่เดียวกันคันที่มีแบตใหญ่กว่าก็ต้องใช้เวลาชาร์จนานกว่าอยู่แล้วค่ะ แต่จริงๆมันก็มีปัจจัยอื่นด้วยอย่างเช่นเรื่องกำลังไฟแล้วก็จุดชาร์จ ถ้าสมมติว่าเราชาร์จที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นไฟ เอ ซี ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยก็จะใช้เวลานานหน่อยอาจจะถึง สิบ ชั่วโมง แต่ถ้าเราไปแบบชาร์จเร็วตามสถานีชาร์จต่างๆ อันนี้จะเป็นแบบ ดี ซี เพราะฉะนั้นระยะเวลาก็จะสั้นลงค่ะ เรื่องแบตเสื่อมเป็นเรื่องที่น่ากังวลไหม และถ้าเราจะถนอมแบตเนี่ยควรจะทำยังไงใช่ไหมคะ เวลาที่รถยนต์แบตเสื่อมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเสื่อมปุ๊บพรุ่งนี้ใช้งานไม่ได้เลยสตาร์ทไม่ติดเลยนะคะ มันก็เหมือนชาร์จมือถือใช่ไหมเออถ้าแบตมันเสื่อมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าชาร์จเต็มเนี่ยแป๊บๆทำไมแบตหมดอีกแล้ว ใช้งานได้ไม่เต็มระยะเวลาที่เราเคยใช้ รถยนต์ก็เป็นเหมือนกันค่ะ มันก็จะรู้สึกว่าเออเราต้องชาร์จบ่อยขึ้นหรือเปล่าระยะทางได้เยอะไม่เท่าเดิม แต่จากการใช้งานจริงเนี่ยเขาก็จะบอกกันว่าเฉลี่ยแล้วแบตเตอรี่จะเสื่อมปีละประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับจ๋าเองจ๋าก็รู้สึกว่าไม่น่ากังวลขนาดนั้น แต่เราก็ควรจะรู้วิธีการถนอมแบตไว้เหมือนกันใช่ไหมคะ การถนอมแบตเนี่ยเราไม่ควรจะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใช้จนแบตเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นประจำนะคะ เพราะว่าสองอย่างนี้จะทำให้เครื่องร้อนแล้วก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมไวขึ้น อีกอย่างที่ต้องระวังนะคะ ก็คือการจอดรถกลางแดดไว้นานๆ แต่ถึงแม้ว่ารถแต่ละคันจะมีระบบ cooling system เข้ามาช่วยเนี่ยแต่มันก็ยังมีผลอยู่ค่ะว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเขาจะไม่ถูกกับความร้อนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ รวมไปถึงการ quick charge ด้วยนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวขึ้นเหมือนกันค่ะ ซึ่งในชีวิตประจำวันนะคะจะแนะนำว่าชาร์จบ่อยๆดีกว่าการที่เราแบบชาร์จหนึ่งทีแล้วอะขับจนแบบให้มันหมดไปเลย หรือถ้าใครชาร์จที่บ้าน อันเนี้ยก็กลับมาถึงบ้านก็เสียบชาร์จไว้ก็ได้นะคะ แล้วปกติเนี่ยรถแต่ละคันเขาก็จะเขียน limit ไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าแนะนำว่าควรจะ set limit การชาร์จไฟที่เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ควรจะไปเซตไว้เนาะเพื่อจะกันไม่ให้มันชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาถึงเรื่องความปลอดภัยกันบ้างค่ะถ้ารถ EV ชนจะระเบิดหรือเปล่าหรือว่าเสี่ยงมากกว่ารถยนต์น้ำมันหรือเปล่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ EV เป็นแบตเตอรี่เหลวนะคะก็จะมีโอกาสเสียหายแล้วก็ติดไฟได้ค่ะแต่ให้นึกภาพว่ารถยนต์น้ำมันที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยมันมีน้ำมันแบบเลี้ยงไปทั่วคันใช่ไหมถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาชนขึ้นมามันก็มีโอกาสที่ไฟอ่ะจะลามไปทั่วคันได้เหมือนกันและแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีสารหล่อเย็นนะคะที่จะคุมตัวแบตเตอรี่ไว้อันนี้ก็จะช่วยป้องกันในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบกันแล้วว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยความเสียหายระหว่างรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์น้ำมันมันต่างกันไหมแต่ว่ารถยนต์น้ำมันน่ะดูน่ากลัวกว่าแล้วก็เกิดความเสียหายมากกว่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ EV ในจีนนะคะที่เกิดเหตุไฟไหม้เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเฉลี่ยนะเกิดเหตุไฟไหม้เจ็ดคันต่อวันพอเราเจอข่าวแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยการใช้รถ EV มันดูน่ากลัวมากๆเลยแต่ถ้าเราลองเทียบกับจำนวนรถยนต์ EV ที่เกิดเหตุไฟไหม้เทียบกับยอดขายรถยนต์ EV ในประเทศจีนเนี่ยหรือว่าจะลองไปเทียบกับข้อมูลสถิติเหตุการณ์ไฟไหม้ของพวกรถยนต์น้ำมันแล้วก็รถยนต์ไฮบริดเราจะเห็นว่าตัวเลขของรถยนต์ EV ที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สูงมากค่ะ
อีกคำถามหนึ่งยอดฮิตคือเจอน้ำแล้วจะช็อตไหมใช่ไหมคะ อันนี้ก็ตอบไปหลายคลิปแล้วเนาะ ก็ย้ำกันอีกทีว่ารถยนต์ไฟฟ้าแต่ละคันเนี่ยเขาก็จะผ่านมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราขับมาใช้ในกรุงเทพใช้ในประเทศไทยเนี่ยลุยน้ำลุยฝนลุยน้ำท่วมสบายๆค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย และถ้าเรานึกภาพเป็นรถยนต์น้ำมันที่มีท่อไอเสีย อันนี้จะว่าดูเสี่ยงกว่าด้วยซ้ำเพราะถ้าสมมติว่าน้ำมันเข้าไปในท่อไอเสีย อันนี้ก็เครื่องก็จะพังเลยค่ะ แต่ถ้าเราจะต้องเอาไปจอดในน้ำท่วมสูงนานๆจอดแช่ไว้ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์น้ำมันหรือรถยนต์ไฟฟ้าจะก็ไม่แนะนำนะคะ ก็จะทำให้รถเนี่ยเสื่อมสภาพค่ะ ต่อเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ อันนี้เราจะต้องเตรียมใจเตรียมเงินรับมือกับค่าแบตแพงแค่ไหน แบตก้อนหนึงเนี่ยก็คือหนึ่งกิโลวัตต์อาวเนาะ ราคาช่วงนี้ก็อยู่สักประมาณ เก้าพัน หมื่นนึง อย่างรถ EV ไซส์กลางๆเนี่ยความจุแบตก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวแล้ว ห้าสิบคูณกับ หมื่น ก็ตี ห้าแสน แล้ว ก็เถียงไม่ได้นะคะว่าแพงจริงๆ แต่จากคนที่ใช้งานอยู่ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครที่จะต้องไปเปลี่ยนแบตเองเนาะ เพราะว่าค่ายรถแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็ให้ประกันแบตอยู่แล้วค่ะ ประกันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาแล้วก็ระยะทางนะคะ บางค่ายเขาจะให้ระยะเวลาที่ แปด ปีหรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อะไรจะถึงก่อน สำหรับจ๋าเองถ้าเราใช้รถทั่วไปไม่ได้ออกต่างจังหวัดทุกวันเดินทางเยอะมากๆเนี่ยแปดปีกับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลอ่ะจ๋าว่าก็เยอะนะคะ และสำหรับบางคนอาจจะเปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนแบตด้วยซ้ำค่ะ และเวลาซ่อมเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องจ่ายทั้ง ห้าแสน ก็ได้นะคะ เพราะเราสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ แบบนี้ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงค่ะ และอนาคตราคาแบตเตอรี่จะถูกลงหรือเปล่า ก็มีคนคาดการณ์กันนะคะว่าเอ้ยราคาแบตเนี่ยมันน่าจะถูกลงนะ พอรถ EV เนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้น ก็น่าจะมีบริษัทผลิตแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาในตลาดมากขึ้น ราคาสินค้ามันก็น่าจะถูกลงใช่ไหม แต่อย่างดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ เพราะพอมีความต้องการรถ EV มากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้วัตถุดิบต่างๆ หายากขึ้น ต้นทุนของวัตถุดิบเองก็แพงขึ้นเหมือนกัน และยิ่งเกิดการคว่ำบาตรรัสเซียอีก ก็จะทำให้โลหะที่ใช้ในรถยนต์รวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆที่ใช้ในการผลิตแบตเตอรี่เนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้น อย่างเช่นนิกเกิลแล้วก็ลิเธียมค่ะ ล่าสุดเทสลาเองก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเพิ่มราคารถยนต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แบบนี้ใครที่กำลังคิดว่าอ่ะฉันยังไม่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าดีกว่าเพราะรออีกหน่อยเผื่อว่าราคามันจะถูกลง มันก็อาจจะไม่ได้ถูกลงแบบที่คิดแล้วค่ะ แล้วถ้าแบตมันจะไม่ถูกลงมันมีแบตประเภทอื่นอีกไหม มีค่ะ แต่อยู่ในช่วงวิจัยแล้วก็พัฒนาอยู่ค่ะ แล้วก็มีหลายประเภทเลยค่ะ แบบแรกเลยค่ะ คือแบตแบบเดิม แต่วัตถุดิบใหม่เป็นวัตถุดิบที่ถูกลง นักวิจัยเขาก็เริ่มหาวิธีผลิตแบตโดยที่ไม่ต้องใช้แร่ธาตุราคาแพงอย่างเช่นพวกโคบอลต์แล้วก็นิกเกิล เลยเริ่มหันมาใช้แบตลิเธียมซัลเฟอร์แทนค่ะ เพื่อจะเป็นการลดใช้ลิเธียม ต้นทุนการผลิตเนี่ยก็จะถูกลง แบตก็สามารถเก็บไฟได้มากกว่าลิเธียมไอออนเกือบ ห้า เท่าเลย แล้วก็ลดจำนวนแบตที่ต้องใช้ด้วยค่ะ อีกอย่างคือแร่ลิเธียมผลิตไม่ทันกัน แต่สักพักไอ้ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยพอถึงกำหนดอายุใช่ไหมคะ ก็สามารถเอามารีไซเคิลต่อได้ค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือการใช้เทคโนโลยีผลิตแบตแบบใหม่เลย ก็คือเป็นแบบ solid state อันนี้จากของเหลวใช่ไหมก็จะกลายไปเป็นของแข็งแทน แบตเตอรี่ก็จะเล็กลง แต่ว่าสามารถจุไฟได้มากขึ้นค่ะ ไม่มีความร้อนสะสม แล้วก็ชาร์จได้เร็วกว่าเดิม อย่างตอนนี้เนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Ford เองเนี่ยก็ให้การสนับสนุนผู้พัฒนารายหนึ่งอยู่ และการผลิตแบตแบบ solid state เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ได้ทดลองเอาไปใช้สำหรับบนรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว แล้วก็คาดว่าจะผลิตออกมาให้ใช้งานกันภายในปีนี้ค่ะ อย่างนี้เราก็รอติดตามข่าวได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะจ๋าก็พยายามรวบรวมคำถามคำตอบเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามาฝากกัน ช่วงนี้เนี่ยช่องของเราก็ทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าออกมาเรื่อยๆเลยเนาะก็อย่าแปลกใจกันนะคะ เพราะว่าเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลายๆคนให้ความสนใจ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากัน และถ้าในอนาคตมีเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจอีกเนี่ยช่องของเราก็จะหยิบมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะคะ จะได้มีข้อมูลหลายๆแง่มุมช่วยในการตัดสินใจ แล้วก็จะได้อัปเดตเทรนด์นี้ไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ